ค่ะวันนี้เรามาชม กีฬากันนะคะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเย้ เฮ้ย
โอ้ยมาตรงตรง
เฮ้ย โอ้ย ไม่สวยได้ไง
ตรงง่ายหรอก
ไม่สวยได้ไง
เขาตรงง่ายหรอก
โอ๊ย
เราตอนเล่นนะไม่มีรูปแบบนี้ หามีไหม
ทำไมอ่ะทำไม
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
เจ้าอย่าหวัง
รู้เยอะรู้เยอะอ่ะรู้เยอะ
อย่าหวังวันเจ้า
โอ้ย ก็แกไม่เป็นแกไม่เป็นเอาเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าศูนย์ศูนย์เปล่า ไม่ออมมือนะไม่ออมมือนะบอกกันนะ
มาเลยไม่ต้องออม
โอ้โหไม่ไม่เว้นเลย
เราตั้งใจแล้วนะเต็มร้อยเลย
ขนาดไม่มองนะผมยังคิดเลยว่าอะไรป่ะไม่ข้ามหรอกผมเดินหนีแล้ว
วาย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 
เห็นไหมผมตีเสร็จแล้วผมเดินหนีเลย ไม่โอ้โหไม่เก็บแต้มแล้ว
เส้นหลังไม่ต้องมีหรอกคนเนี้ย คุณหนูไม่มา
เก่งแล้วพี่เก่งแล้วพี่เก่งแล้วเก่งแล้วกระตุกแล้วเก่งแล้วกระตุกแล้วกระตุกแล้ว โอ้มา โอ้โหเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ พี่ไปขอบใจเขาทำไมเขาจะตบพี่เมื่อกี้เขาหยอดพี่นะเมื่อกี้อะ โบ๊ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย สวยแล้ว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  สวยแล้ว เออ เส้นหลังเขาออกแล้วทำไมโกรธไม่หายเนี่ย
ตัวนะครับ
โอ้โหย โอ้โหย เฮ้ยกดเลยตั้งหนาเนี่ย โบ๊ะบา โอ้ยที่ใครจะไปสู้ได้ไปอยู่สามกันเลยป่ะป่ะ
มา
อ่ะอ่ะเท่าไหร่สามสองใช่ไหม เอาหน้าหน้า อ้าวอ้าว สามเท่าสามเท่า สามเท่า
หยอดภาษีแม่หญิงเป็นอยู่ข้างหน้า หน้ารักษาการเอง
<laughs> น่ารักษาการเอง <laughs>
ไม่ใช่ เล่นแบบนี้ได้แข่งโอ้โหหน้ารักษาการเหรอ นี่เอาทุกตำแหน่งเลยเหรอ โอ้สี่สี่สามสี่สาม งั้นงั้นหยอดให้เรียนดีกว่า